Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.
ถ้าจะดูตัวอย่างของประเทศเพื่อนบ้านเราเล็กๆแต่พยายามที่จะดำเนินนโยบายต่างประเทศที่จะถ่วงดุลมหาอำนาจจีนและสหรัฐ รูปแบบต่างๆการทูตเศรษฐกิจความมั่นคงเนี่ยต้องดูสิงคโปร์และล่าสุดฟิลิปปินส์ครับ ฟิลิปปินส์นี่ภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนใหม่เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ บินไปหาสีจิ้นผิงที่ปักกิ่งมาหลังจากรับตำแหน่งใหม่ๆวันนี้ไปอยู่ที่วอชิงตัน ไปจับเข่าคุยกับประธานาธิบดีโจไบเดน ฟิลิปปินส์มีปัญหากับจีนในทะเลจีนใต้ ขณะเดียวกันก็เปิด ฐานทัพอย่างน้อยสี่แห่งใหม่ให้กับสหรัฐเข้าไปใช้ได้ จีนออกมาพร้อมแถลงการว่าการที่สหรัฐ มาใช้ฐานทัพในประเทศต่างๆในแถบนี้เท่ากับเป็นการยืนยันว่าพยายามที่จะปิดล้อมจีน ฉะนั้นฟิลิปปินส์ก็เลยจะต้องคบทั้งจีนและสหรัฐ ล่าสุดที่มีความตึงเครียดเพิ่มขึ้น ในทะเลจีนใต้เนี่ยระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนเพราะมีการกระทบกระทั่งกัน เรือของกองทัพเรือของจีนกับฟิลิปปินส์นั้นเนี่ยเกือบจะชนกันครับ จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกากระทรวงต่างประเทศที่วอชิงตันออกแถลงการเตือนจีนว่าอย่าข่มเหงรังแกประเทศฟิลิปปินส์นะเพราะว่าเราเป็นพันธมิตรกัน อ่ะ อย่างนี้ก็ทำให้สถานการณ์ในทะเลจีนใต้นั้นเนี่ย ยกระดับของความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐเพิ่มขึ้นอีก แต่ว่าสำหรับประเทศที่มี ประเด็นกับทั้งจีน และกับสหรัฐนั้น จะต้องรักษาระยะห่างอันเหมาะควรซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เป็นความท้าทายที่ ผมเห็นทั้งนายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลงและประธานาธิบดี เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ฟิลิปปินส์นั้น แสดงถึงแนวทางวิธีการที่พยายามอย่างยิ่งครับที่จะรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์ อันเหมาะควร จังหวะที่ถูกต้องและระยะห่างที่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป ไม่ง่ายครับแต่เป็นสิ่งหนึ่งแหละครับที่ประเทศไทยเรา ภายใต้รัฐบาลใหม่ ที่จะมีหลังจากการเลือกตั้ง ที่จะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของนโยบายต่างประเทศ การที่จะดำรงไว้ซึ่งจุดยืนที่รักษาอธิปไตยความเป็นอิสระ ทางด้าน การดำเนินนโยบายนานาชาติขณะเดียวกันก็คบหา ประเทศที่มีผลประโยชน์โดยตรงกับเราอย่างเสมอภาคและอย่าง มี ความต่อเนื่อง วันนี้ก็ได้ยิน แถลงการที่มาจากวอชิงตัน ประธานาธิบดีโจไบเดนพูดคุยกับประธานาธิบดี เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ที่วอชิงตัน ไบเดนยืนยันกับ มาโกสจูเนียร์ว่าอเมริกายังยึดมั่นในพันธกรณีอันแข็งแรง ใช้คำว่าแข็งแรงดุจเหล็กกล้าเลยนะครับของจีนนั้นก็จะใช้คำว่า แข็งแรงดุจภูผา ของอเมริกาจะใช้แข็งแรงดุจเหล็กกล้า ที่จะปกป้องฟิลิปปินส์ รวมถึงกรณีทะเลจีนใต้ ไบเดนบอกกับมาคอสจูเนียร์ว่าเราจะเดินหน้าสนับสนุน เป้าหมายของการปรับปรุงกองทัพฟิลิปปินส์ให้ทันสมัยขึ้นด้วย นี่ก็ชัดเจนว่าเป็นความสัมพันธ์ทางด้านความมั่นคง สำหรับอเมริกา สำหรับกับจีนนั้นฟิลิปปินส์ก็พยายามที่จะเน้นเรื่องเศรษฐกิจ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าจีนก็ต้องมองฟิลิปปินส์ ในทุกมิติของความสัมพันธ์นั่นแหละ ฉะนั้นตราบเท่าที่ฟิลิปปินส์ยัง พยายามเปิดทางให้จีนมีโอกาสที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดด้านความมั่นคงด้วยพร้อมกับเศรษฐกิจนั้นเนี่ยผมคิดว่าจีนก็ ต้อง ให้ความเกรงใจ และเคารพใน ความเป็นตัวของตัวเองของประเทศต่างๆในแถบนี้ที่จะดำรงไว้ซึ่ง การถ่วงดุลของความสัมพันธ์กับมหาอำนาจ คำกล่าวของไบเดนเนี่ย อ้างอิง สนธิสัญญา ร่วมป้องกันประเทศของอเมริกากับฟิลิปปินส์ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนั้นใช้คำว่า Mutual Defense Treaty คำนี้มีความหมาย Mutual Defense เนี่ยมันหมายถึงการที่มีข้อตกลง ความมั่นคง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน Mutual นะครับไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนช่วยอีกฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่สงครามเย็นกำลังร้อนแรง และอเมริกาเนี่ยเข้ามาในแถบนี้เพื่อจะปิดล้อมจีนจริงๆและแน่นอนครับฟิลิปปินส์ช่วงนั้นก็ใกล้ชิดกับอเมริกามากเพราะอเมริกาเข้ามาอยู่กับ จีน เข้ามา สกัดกั้นจีนนั่นเนี่ยก็ต้องใช้ประเทศในแถบนี้แต่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่าจีนเพิ่งจะประกาศ สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนเมื่อปีหนึ่งเก้าสี่เก้า ฉะนั้นห้าหนึ่งนั้นเป็นช่วงที่อเมริกามองว่าจีนยังห่างไกลจากการพัฒนา แต่วันนี้มาแตกต่างกันแล้วครับดังนั้นจึงน่าสนใจว่าวันนี้จะมีการปรับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐ กับฟิลิปปินส์ในรูปแบบใด เพราะว่าตามข้อตกลงหรือว่าสนธิสัญญา ร่วมป้องกันระหว่างสหรัฐกับฟิลิปปินส์นั้นเนี่ย ระบุไว้ชัดเจนว่าอเมริกาจะลงมือปฏิบัติการ ถ้าหาก ฟิลิปปินส์เนี่ยถูกโจมตี ด้วยอาวุธ นี่ต้องถือว่าเป็นข้อตกลงที่ ละเอียด มากกว่า หรือตรงจุดมากกว่า ที่เป็นกฎหมายว่าด้วยความสัมพันธ์กับไต้หวันของสหรัฐ กับไต้หวันนะครับ ข้อนี้ก็ต้องมานั่ง จัดดูรายละเอียดที่น่าสนใจ มาโกสจูเนียร์ต้องถือว่าเป็นผู้นำฟิลิปปินส์คนแรกนะครับในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่มาเยือนวอชิงตัน แล้วก็เน้นความสำคัญของสหรัฐในฐานะพันธมิตร ที่มีสนธิสัญญาเพียงรายเดียวในภูมิภาค ทะเลจีนใต้ด้วย ซึ่ง ถือว่า มีสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีความซับซ้อนที่สุดในยามนี้นี่คือแนวทางที่เรามองเห็นละ นี่คือภาพที่ ผมคิดว่าคนไทยเราควรจะต้องติดตามเพราะยิ่งวันเนี่ยความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันยิ่งจะมาพัวพันกับ ย่านนี้มากยิ่งขึ้น อาเซียนเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปรับแนวทางตลอดเวลาไทยเรา ความเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนนั้นก็มี ความอ่อนไหว มีความท้าทายที่จำเป็นต้องศึกษา ผมจึงบอกครับว่า พรรคการเมืองทั้งหลายที่หาเสียงอยู่ขณะนี้เนี่ย ควรจะบอกกับคนไทยครับว่ามีแคนดิเดตนอกจากแคนดิเดตนายกแล้วมีแคนดิเดตรัฐมนตรีสำคัญสำคัญ กระทรวงไหนบ้าง รวมถึงกระทรวงต่างประเทศด้วยครับ
Thinkingradio Podcast. Intense in every sense, intent in every thought.